สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัว GNU C C plus plus Compiler บน Windows สิบ กันนะครับอลองมาดูตัวอย่างวิธีการติดตั้งนะครับ เริ่มต้นมาก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ เราจะไปทำการดาวน์โหลดตัวที่เราเรียกว่า MinGW นะครับ หรือว่า Minimalist GNU for Windows นะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มินจีดับเบิลยู ดอท โอ อาร์ จี แบบนี้นะครับ กด Enter ไปนะครับ เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์หน้านี้ได้นะครับเนี่ย MinGW เห็นไหมครับ Minimalist G N U หรือว่า GNU for Windows เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ แท็บดาวน์โหลดตรงนี้คลิกเข้าไป อพอเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Installer เนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วภายใต้ Installer นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ MinGW Get Setup ตัวนี้นะครับ คลิกไปเลย เครื่องก็จะถามจะดาวน์โหลดไหมครับ ก็กด save ไปนะครับ แปดสิบห้า เค เองนะครับ save เสร็จแล้ว Open Folder มานะครับ อันนี้เราไปปิดเว็บเราได้ละ พอเราได้ตัวนี้มานะครับ เราก็คลิกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จะเข้าสู่การ install เราก็มาคลิก install ตรงนี้ แล้วตรงนี้ installation directory นะครับ แนะนำว่าอย่าไปแก้อะไรตรงนี้นะครับ ก็ใช้ default ไปนะครับ แล้วเราก็ continue ไปอันนี้อาจจะต้องใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลัง connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดตัว component ต่างๆที่สำคัญนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า speed ของตัวอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ ระหว่างที่เรารอติดตั้งนะครับ ผมจะมาเขียนโปรแกรม C Hello World เล็กๆนะครับ ผมก็มาตรงที่ Cortana ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Notepad เข้าไปนะครับ ใช้ Text Editor ธรรมดาเนี่ย แล้วเราก็เขียนโค้ดของภาษา C แบบง่ายๆนะครับ ก็ include ตัว standard ไอ โอ header file มา แล้วก็เขียน main ขึ้นมานะครับ ข้างในก็มาตรฐานเราก็ print ตัว hello world แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์นี้ไว้ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาสร้างโฟลเดอร์ในเครื่องผมก่อนละกันนะครับ ผมจะเอาภายใต้ user แล้วก็ user ผมเนี่ย แล้วก็สร้างตัว new folder ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าชื่อว่า code ละกันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์นะครับ มาอยู่ในนี้นะครับ งั้นตัวนี้พอได้แล้วผมก็บอกไฟล์ แล้วก็ save นะครับ ก็พิมพ์ไป hello c นะครับ ไฟล์ type เนี่ยเลือกเป็นแบบนี้เพราะเราจะกำหนดนามสกุลเองนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เซฟไปอพอได้แล้วนะครับ ผมจะ new ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ โดยที่อันใหม่นะครับจะเป็นแบบ C plus plus นะครับ ก็ include iostream นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นก็เขียนคล้ายๆกันนะครับ สมมติอันนี้เป็นแบบ C plus plus นะครับ ผมก็สั่งไฟล์ save as ไปนะครับ ตรงนี้ก็ บอกว่าเป็น demo แล้วก็ cpp นะครับ นามสกุล C plus plus นะครับ กด save ไป อ่า เดี๋ยวกลับมาดู ตรง install ของเราเกือบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดหลายตัวมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ก็กด continue ไปนะครับ อ่าคราวนี้เราก็มาเลือกแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสนใจเฉพาะตัว C แล้วก็ C plus plus compiler นะครับ เราก็ install แบบ minimum คลิกแค่ตัวนี้ก็พอนะครับ mark for installation เฉพาะตัวนี้ภาษา Ada Fortran อะไรเนี่ย Objective C เราไม่เอา เราก็ไม่ต้องไปติ๊กนะครับอ่าพอเราติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ติ๊กแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ installation apply changes ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็คลิก apply ตรงนี้ ถัดมาเดี๋ยวมันก็จะไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง เอาละครับ หลังจากผ่านไปประมาณนาทีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็กด close ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วพวกนี้ก็ปิดไปได้แล้วนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าโปรแกรมถูกติดตั้งตรงไหน ตรงนี้ก็คือตัว File Explorer มาที่ C นะครับ เห็นไหมครับ เราจะมี MinGW เนี่ย แล้วตัวโปรแกรมที่สำคัญจะอยู่ภายใต้ bin นะครับ ลองมาดูเห็นไหมครับเนี่ย จี ซี ซี ก็คือตัว compile ตัวภาษา C นะครับ ส่วน G plus plus ตัวนี้ก็คือ compile ตัว C plus plus นะครับ งั้นถัดมานะครับ หากเราต้องการที่จะเรียกตัวโค้ดพวกนี้นะครับ โปรแกรมพวกนี้เนี่ย จากตรงไหนบนเครื่องก็ได้เนี่ย เราจะต้องสร้างตัว path environment นะครับ ของตัวนี้ก็คือวิธีการนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเราจะเห็นตัว path ตรงนี้ นะฮะ ก็คือ c colon backslash min ตัวนี้นะครับ ก็ copy ตัวนี้ไปนะครับ พอ copy ได้เสร็จนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ this พี ซี แล้วก็มาที่โล่งๆขาวๆสักที่หนึ่งคลิกขวาหนึ่งครั้งเลือก properties นะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ advanced system settings ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ environment variables ตรงนี้ แล้วก็เราสามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับ ตรง path ตรงนี้เนี่ย ถ้าของเครื่องเราไม่ได้แสดงตรงนี้นะครับ เราก็มาหาตัว path ในนี้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับสมมุติว่าเครื่องผมแก้ตรงเฉพาะของ user แล้วกัน ผมมาคลิกตรงนี้แล้วก็ edit นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ แต่ละ path นะครับจะถูกคั่นด้วยตัว semicolon นะครับ งั้นเราต้องมี semicolon ตรงนี้นะครับ ซึ่งเครื่องเติมมาให้แล้วนะครับ ใน Windows สิบ ของผมเนี่ย เราก็กด Control V นะครับ แปะตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ semicolon ปิดท้ายไว้ด้วยก็ดีนะครับ เผื่อวันหน้ามีคนมาต่อจะได้ไม่ลืมตัว semicolon อันนี้ กดโอเค แล้วก็กดโอเคไป นะฮะ อ่าคราวนี้พอทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็มาคลิกขวาตรง Windows ตรงนี้แล้วก็เปิด Command Prompt นะครับ อ่าเปิด Command Prompt มาปุ๊บนะครับ เรามาทดสอบง่ายๆนะครับ พิมพ์ gcc v เข้าไปนะครับ ถ้าเราขึ้นมาแบบนี้นะครับว่ามีชื่อเวอร์ชันเนี่ย ห้าจุดสาม นะครับ หรือจะเป็นเวอร์ชันอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าตอนที่เราติดตั้งติดตั้งตอนไหน แสดงว่าอันนี้เราสามารถ เรียกใช้งานตัว compiler ได้แล้วนะครับ หรือว่า g plus plus ขีด v แบบนี้ ก็เหมือนกันแสดงว่าเรามีทั้ง C compiler แล้วก็ C plus plus compiler ดูนะครับสาเหตุที่เราเรียกตัว gcc g plus plus ณตอนที่เราตอนนี้นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ user ประเสริฐเนี่ยเพราะว่าเราไปเซตตัว environment path เมื่อกี้ไว้นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้มาดูวิธีการ compile นะครับ ในนี้นะครับผมมีโฟลเดอร์ชื่อว่า code อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ cd แล้วก็ code เข้าไปนะฮะ ลองดูนะครับ dir นะครับ เราจะมีตัว C กับ C plus plus ผม compile ตัว C ให้ดูก่อนนะครับ ผมก็ พิมพ์ gcc แล้วก็ง่ายๆนะครับ hello dot c เลย กด enter อ่าถ้าเครื่องไม่ได้ฟ้องอะไรออกมาแบบอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราโอเค เรา dir ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ไฟล์ a dot exe อันนี้คือ default นะครับ ถ้าไม่ได้ระบุว่าตัว output ไฟล์ของเราจะชื่ออะไรนะครับ ตัว GNU C compiler เนี่ยก็จะ default เป็น a dot exe บน Windows ถ้าเป็น Unix ก็เป็น a dot out นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รันได้เลยก็พิมพ์ a เฉยๆเข้าไป เห็นไหมครับ จะขึ้นว่า hello world นะครับอ่าคราวนี้มาดู gcc อีกสักรอบนะครับ hello dot c ถ้าเราบอกว่าตัว output นะครับ อยากจะกำหนดเองเราขีด o เข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อได้ อย่างเช่นตั้งชื่อว่า hello เนี่ย ดูนะครับ เราก็พิมพ์แบบนี้แล้วก็กด enter ลอง dir ดูนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะมี hello dot exe แล้วนะครับ ดูไซส์ขนาดของไฟล์นะครับ เท่ากับตัว a dot exe เลย คราวนี้เราก็พิมพ์ hello เฉยๆได้เห็นไหมครับ คราวนี้วิธีการ compile ตัว C plus plus นะครับ เราก็แค่แก้จากตัว gcc เป็น g plus plus แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ demo dot cpp นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่บอก output นะครับ เดี๋ยวมันจะไปทับตัว a dot exe ตรงนี้นะครับ สมมุติไม่ต้องบอกแล้วกันนะครับ ผมก็กด enter ไปเลยนะครับ dir ดู เห็นไหมครับ คราวนี้ได้ a อีกตัวหนึ่งขึ้นมาละไซส์นะครับ คนละไซส์กันละนะครับ เราก็พิมพ์ a เข้าไป เห็นไหมครับ คราวนี้จะเป็น hello c plus plus นะครับ อ่า หรือว่าเอาอีกสักรอบนะครับ g plus plus แล้วก็ตัว demo dot cpp ขีด o demo เราจะตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ test อะไรก็ได้ ชื่อตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับชื่อของ source code นะครับ กด enter ไป เห็นไหมครับ เราจะได้ตัว test dot exe ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ test เข้าไป เห็นไหมครับ นะฮะคราวนี้พอเราได้ตัว compiler มาแล้ว คราวนี้เราอยากจะใช้ editor ตัวไหน เราก็สามารถเลือกได้นะครับ คือจริงๆแล้วจะใช้ Notepad ก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเราไปใช้ editor ที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยจะมี syntax highlight มีตัว IntelliSense มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะช่วยในการเขียนโค้ดนะฮะ ซึ่งวิธีการติดตั้งตัว editor ตัวอื่นๆอย่างเช่น Code Block CLion อะไรพวกนี้นะครับ เราจะกล่าวถึงในวิดีโอตอนถัดๆไปแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับเนื้อหาวิธีการติดตั้ง MinGW ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ